สวัสดีค่ะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่อง Monta style นะคะ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็เสร็จอีกหนึ่งเซตนะคะ เป็นเซตคอเต่าแขนระบาย เป็นออเดอร์ลูกค้านะคะสำหรับผ้าลายนี้นะคะ ลายนี้น่าจะเหลือนิดเดียวแล้วนะคะ เหลืออยู่ชุดสองชุดก็หมดแล้วนะคะ ไซส์สี่สิบ เป็นไซส์สี่สิบค่ะ ลูกค้าต้องการคอเต่าแขนระบายนะคะ ส่วนกางเกงก็จะเป็นขาแยกปลายนิดๆนะคะ แต่ตัวนี้เป็นกางเกงขาแปดส่วนยาว สามสิบสาม นิ้วนะคะทุกคน รุ่นนี้พิเศษหน่อยหนึ่งคือสวมเลยไม่ได้ติดซิปนะคะ แต่มีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้สองใบนะคะ ด้านข้างแบบนี้สองใบแล้วก็สวมขึ้นเลยนะคะ ใส่สบายๆนะคะ ก็เสร็จนะคะทุกคนค่ะ เสร็จพร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งกันวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่มณฑาก็ยังมีอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่จะส่งลูกค้าก็จะรีวิวเพื่อนๆดูก็วันนี้เรามีสินค้ามาส่งไปส่งลูกค้าประมาณ สองสาม ชิ้น แต่ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งชิ้นนี้นะคะ ไซส์สี่สิบสี่ ไซส์สี่สิบ อ้าว ลืมแจ้งราคานะคะ ตัวนี้นะคะ เซตนี้นะคะ หนึ่งสามแปดศูนย์ นะคะสำหรับผ้าเนื้อนี้ ผ้าเนื้อนี้มองไว้นะคะ เดี๋ยวเรามีผ้าเนื้อใหม่ อ่า ลายใหม่มาสำหรับเนื้อสลาฟนะคะ สีฟ้าขาว แต่ตอนนี้ก็สีนี้ให้หมดก่อนนะคะ ตัวต่อไปที่จะส่งคือนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นลินิน ทรงโปโลนะคะ แขนนี้ อันนี้ขาแยกนะคะทุกคนค่ะ เสื้อ เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ เสื้อ เจ็ดเก้าศูนย์ ส่วนกางเกงเป็นขาแยกบาน กางเกงวันนี้ยังได้อยู่ที่ หกเก้าศูนย์ นะคะ รอบต่อไปไม่แน่นะคะ ไม่นานนี้ก็จะเป็น เจ็ดเก้า นะคะ กางเกง กางเกงเป็นขาแยกปลายบานแบบนี้นะคะ เป็นขาแยกปลายบาน อันนี้พร้อมส่งลูกค้าวันนี้แล้วเหมือนกันนะคะ เป็นเอวได้ถึง สามสิบหก เอวสูงค่ะ ลูกค้าบางคน สามสิบเจ็ด ลูกค้าก็ยังใส่ได้ เพราะว่ามันเป็นเอวสูงๆ เป็นยางยืดข้างหลังเนาะ เอาสะโพกนะคะ เป็นหลักเป็นขาแยกปลายบานนะคะ ตัวนี้ทรงคุณนายสวยงามมาก สำหรับเสื้อตัวนี้ก็สวยนะคะ เซตนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้า เอ้ย เซตนี้ อันนี้นะคะ ตัวนี้ เจ็ดเก้าศูนย์ อันนี้ หกเก้าศูนย์ นะคะ เป็นเซต อ่า สองชิ้นเราจะส่งฟรีชิ้นเดียวมีค่าส่งนะคะ ลูกค้า ถ้าปลายทาง หกสิบ บาทค่ะทุกคน ปลายทางบวกอีก หกสิบ นะคะทุกคนค่ะ สำหรับสองเซตนี้เราก็พร้อมส่งแล้วนะคะ เพื่อนค่ะก็ยังมี อ๋อ ยังมีตัวหนึ่งอีกส่ง เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้นะพี่มณฑาก็มารีวิวสินค้าที่ว่าพี่มณฑาจะได้ส่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดของแพ็คของไปส่งกันก่อนนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าหากสนใจแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมีผ้าลายใหม่มานะคะ ทักมาได้นะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ข้างบนคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายอ่ะอย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง เอ่อ Monta style ด้วยนะคะ ที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางร้านเราค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ